การทำคลิป Slow Motion แบบง่ายๆนะครับ ใช้ได้ทุกคนนะครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ เมื่อเพิ่มโปรเจกต์ใหม่เข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้แตะที่คลิปนี่นะครับ อันนี้เป็นคลิปปกติที่เราถ่ายมา แตะที่ความเร็ว แตะที่ปกติ แล้วก็เลื่อนไปทางซ้าย 0.5x นะครับ แล้วก็ลองเล่นคลิปของเราดู จะเห็นว่าคลิปของเราช้าลงแล้วนะครับ หลังจากนั้นเพื่อความสวยงามของคลิปของเราไปที่ปรับแก้เพื่อปรับแสงต่างๆนะครับ อันนี้ความอิ่มของสี ความคมชัด แล้วก็ไปที่สีเขียวนะครับ เพื่อให้เห็นความสีเขียวมากขึ้น ปรับสีเหลืองนะครับ เพื่อให้ดอกไม้สดนะครับ นี่นะครับ ตามชอบเลยนะครับ แล้วก็ปรับสีผิวเพื่อให้ขาวขึ้นนะครับ ปรับท้องฟ้านะครับ ปรับสีผิวก็ลดสีส้มลงนะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างของสีส้ม จะเห็นว่าผิวหนังของเรานั้นก็จะขาวขึ้นนะครับ แล้วก็ลดไฮไลท์นะครับ ก็คือแสงสว่างที่โอเวอร์ไปนะครับ ลดลงนิดนึงนะครับ แล้วก็เงานะครับ แล้วก็เล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ คลิปเราช้า แล้วก็ทำให้ตัวคนนั้นสว่างมากขึ้น คลิปที่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะ smooth Slow Motion สวยงามนะครับ เข้ากับบทเพลงที่เราเลือกเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ